หมาน้องแมวต้องมาร้านนี้เลย
อ่า คือ สามร้านที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับคนแต่ว่ารายการของเราไม่ลืมหมาแมว
ใช่อันนี้สำหรับ เออ
มีด้วยวันนี้มีอะไรมาโชว์
สัตว์เลี้ยงที่คุณชื่นชอบ
สวัสดีค่ะ
แนะนำก่อนคุณอภิสราทองธรรมชาติแบรนด์ออก้า
ครับ
ออก้าโบทานิกค่ะ
โบทานิกเออฮะ
กาโบทานิกครับมา
ค่ะ เป็นแชมพูน้องหมาน้องแมวที่เป็นออร์แกนิก
ค่ะ
ซึ่งไม่มีสารเคมี
อ่
โอ้โหเยี่ยมเลย
ค่ะ
า
ใช้สมุนไพรมาสกัด
ค่ะ
มามาสกัดเป็นนาโนนะคะแล้วก็อย่างจุดเด่นของเราก็คือว่าใช้
อืม ครับ อ่ะ
ประคำดีควายมาเป็น
อ
ประคำดีควาย
ฟอง เนี่ยืค่ะเรา
ม
อ๋อ
ได้ฟองจากประคำดีควาย
ค่ะ
อ๋อพอพอเราตีเราเขย่าแล้วมันก็จะขึ้นฟองมาแบบ
เชิญ
อ่าเป็น
นี้เลย
คุณพี่
ฟองค่ะเป็นฟองเป็นฟองจาก
ค่ะเชิญคุณพี่อส ค่ะอธิบายตรงนี้นะคะ
ค่ะเป็นฟองจากประคำดีควายเอามา
อืม
อืม
ทำนะคะ ปกติแล้วน้องหมาน้องแมวจะไม่มีต่อมเหงื่อ
ค่ะ
อืม
เขาจะใช้วิธีการเลีย
อ่
อ่า
และเกลียในการทำความสะอาด
า เลียผิวหนัง
ครับ
ใช่ค่ะทีนี้ทุกวันนี้ที่เราใช้สารเคมีให้กับน้องน้องเท่ากับว่าเขาเลียสารเคมี
อืม
โอ
เข้าไปทำให้
้
อืม
ปัญหาของสัตว์เลี้ยงเรามีปัญหาเรื่องตับเรื่องไตเรื่องมะเร็งต่างๆเพราะว่า
อืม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 
อืม
เราใช้สารเคมีเข้าไปมาก
คือสารเคมีที่มันตกค้างอยู่บริเวณขนแล้วก็บริเวณหนังเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
พอเขาเลียมันก็เข้าไปในปากเข้าไป
ค่ะ
แต่ผลิตภัณฑ์ของคุณพี่นี่คือพิเศษไม่มีสาร
ในท้องอืม
ของเราไม่มีสารเคมีค่ะเป็นออร์แกนิกร้อย
เคมี อ่า
เลียได้
เปอร์เซ็นต์เลียได้ค่ะ
อ่า
เลียได้ ก็จะมีของของ
ด้านบนเลย
ค่ะแชมพูแชมพูมีสี่สูตร
ค่ะ
โอ้โหหลายสูตรเลย
นะคะ แชมพูของเรา
สูตรอะไรบ้างเอ่ย <laughs> ไม่เคยรู้เลยว่ามีต้องมีหลายสูตร
แชมพูของเราจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาบครั้งแรกขนจะหยุดร่วง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะไม่คัน
อ๋อ
สำหรับ
อืม
เอ่อน้องหมาที่ขนร่วง
น้องหมาที่ขน
ขนร่วงอ่า
ง่าย
ร่วงน้องหมาที่คันมีอาการแพ้
ขนร่วงง่ายอ่ะสูตรแรก
อ่า
ค่ะ
ผิวบอบบาง
ค่ะ
อืม
ใช้สูตรนี้เลยค่ะ
อืม
ใช้ตัวนี้
ท่านผู้ชมต้องย้ำนะครับอันนี้ผลิตภัณฑ์สำหรับน้องหมาน้องแมวนะครับพอบอกหยุดขนร่วงคนซื้อไปสระผมนี่ไม่ได้นะครับ
นะคะ น้องหมาน้องแมวค่ะ จะมีสี่สูตรค่ะมีขนยาว
อ่า
ค่ะอันนี้ขน
ขนยาว
นะคะมีน้องหมาขนยาวมีน้องหมา
ยาว
อ่า
ขนสั้น
อ่
อ่า
อันนี้เหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่ายผิวที่
า
ครับ
ค่ะ
บอบบาง
อ่า
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีกำจัดเห็บหมัด
โอ้
อ๋
ตัวนี้เราเพิ่ม
โห
อ
สารสกัด จากเม็ดน้อยหน่ากับเม็ดสะเดาลงไป
เม็ดน้อยหน่ามกับสะเดานี่ช่วยยัง
อืม อันนี้
ใช่ค่ะเป็นตัวที่เป็นสารยาที่
ไงอะคะ
กำทำลายไข่เห็บหมัดให้ฝ่อ
อืม
อืม
ค่ะ
อ๋อ
อืมอืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งมีเป็นตัวที่เราเพิ่ม cider vinegar จากสับปะรดลงไปก็คือว่าเป็นตัวกำจัดกลิ่นตัวแรง
ค่ะ อ
โอ้โ
ค่ะ
ืม
ห
ตัวนี้
อ่า
นี่เห็นนำขวดมาสาธิตด้วย
ใช่ค่ะแล้ว
คนคนฟังยังอยากใช้เลยครับเนี่ย
แล้วก็จะมีสเปรย์นะคะตัวแชมพูเป็นตัวทำความสะอาดแต่
อ่า
ค่ะ
ตัวสเปรย์เป็นตัวป้องกันแล้วก็รักษาเชื้อราเชื้อแบคทีเรียให้
อืม
เออ
กับน้อง
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นในรูปเนี่ยค่ะลูกค้าซื้อไป วันที่สิบเก้า
ค่ะ
ค่ะน้องน้องแมวมีปัญหาเรื่องของแบคทีเรียแล้วก็วันที่ยี่สิบหกส่งมาให้
อืม อ๋
อัน
ค่ะ
อ
มีภาพเปรียบเทียบ before after ให้เห็น
before
หายเลย
เลยอ่า
after ค่ะ
นะจาก
อ่า
ใช่ค่ะ
แดงๆปุ๊บเป็นผิว
ครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือฝั่งนี้สำหรับสุนัข
ปกติ น้องหมา
สำหรับสุนัขค่ะ
ครับน้องหมา
อืม
แล้วก็สุนัขจะมีสามตัวมีแชมพูมีสเปรย์แล้วก็มีตัวทำความสะอาดค่ะ
แพงไหมคะ
ตัวนี้
กระปุกเท่าไหร่เอ่ย
แชมพูนี่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะแต่ว่าวันนี้พิเศษก็คือสองขวดสี่ร้อยบาท
โอ้ สองขวดสี่ร้อย
อืม
ตัวสเปรย์นี่สามร้อยห้าสิบบาทใช้ได้ประมาณสามเดือนนะคะ
บาท โอ้
แต่ว่างานนี้ก็คือสองขวดหกร้อยบาท
อืม
อื
อืม
ค่ะ
ม
อันนี้สังเกตง่ายว่าถ้ามีโลโก้
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
เป็นเป็นรูปแมวก็สำหรับแมวเป็นรูปหมาก็ของหมานะครับเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอีกตัวหนึ่งเป็นตัวทำความสะอาดถูพื้น
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูพื้นแล้วก็ล้างกรงอาบน้ำซักผ้าให้
ถูพื้น อ๋อโอ้โห
คือในพื้นที่บริเวณที่
น้อง
ผลิตภัณฑ์
น้องเอ่อได้
ไม่จำเป็นค่ะการถูพื้นคือถูพื้นได้ทั่วไป
อ๋อเหรอ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นช่วยในเรื่องของกำจัดเห็บหมัดไรให้ไข่เห็บหมัดฟอ
คะ โอ้ใน
ค่ะตัว
อ๋อ
บ้านที่
อ่า
ตัวนี้เป็นออร์แกนิก
เลี้ยงสุนัขและแมวเนาะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของแมว
อ่าแมว
ค่ะ
แมวก็ปกติแล้วแมวจะไม่ชอบอาบน้ำจะมีทั้งแชมพูมีทั้งโฟม
อืม
อืม
ค่ะ
ของเราเป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือว่า
อืม
อาบน้ำไม่ต้องล้างออก
อ๋อ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
แล้วแล้วจากการสัมภาษณ์แมวแมว happy ไหมครับ
อาบน้ำไม่ต้องล้างออก
แมวแมวเขาจะทำให้ตัวนี้จะทำให้แมวขนนุ่ม
อ๋อ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ขนไม่ร่วง
ค่ะ
น้องจะขนนุ่มขนไม่ร่วงแล้วก็
อ่า
อืม
ไม่คัน
อ๋
อืม
ค่ะตัวนี้
อ
อืมอันนี้แมวยืนยันด้วยตัวเองเลยใช่ไหม
<laughs> เจ้าของแมวค่ะแล้วก็มีสเปรย์
สเปรย์อ่ะช่วยหยิบให้
ตัวนี้เป็น สเปรย์ตัวนี้มีมีคุณสมบัติก็คือว่าเป็นตัวไล่ยุง
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวดับกลิ่นดับกลิ่นได้ร้อย
อืม อืม
อืม
เปอร์เซ็นต์สมมติว่า
อืม
น้องมีปัญหาเรื่องกลิ่น
ครับ
ค่ะ
หรือว่ากระบะทราย
ครับ
กระบะทรายแมวหรือว่าตรงไหนที่มี
ค่ะ
อืม
กลิ่นนะคะฉีดไปเลยกลิ่นหายร้อย
ครับ
อืม
เปอร์เซ็นต์
โห
อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นตัวรักษาเชื้อราเชื้อแบคทีเรียให้น้อง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แหมอันนี้เยี่ยมเลยเพราะว่าบางท่านเนี่ยแก้ปัญหาแมวเหม็นหมาเหม็นด้วยการเอาไปปล่อยวัด
ค่ะ
ทีนี้ท่านที่จะปล่อยวัดเอานี่ไปใช้ครับไม่ต้องไปเดือดร้อนหลวงพ่อนะฮะอ่า
อืม
ค่ะ
โอเคแม่เยี่ยมเลย
อ่าแล้วตัวอื่นมีอีกไหมคะ
มีทั้งหมดมีมีผลิตภัณฑ์มีแค่นี้ค่ะ
อ่าแล้วตัวนี้คือเราเราเอามาสาธิตคือ
อ่า เยอะมากนะ
ตัวนี้สาธิตก็คือว่า ผงแม้แต่ฟองเนี่ยค่ะเราก็จะเอาเอาผงฟองเราได้มาจากประคำดีควาย
ค่ะ
อันนี้
เอาฟองจากประคำดีควายซึ่งประคำดีควายคุณสมบัติสมัยโบราณเอามาสระผม
อ๋อ สระผม
ผมอ่า
รักษาชนะตุรัก